สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัว AirPods Pro นะครับที่ Apple บอกว่าเดี๋ยวมันจะรองรับเรื่องเสียงแบบ Surround แบบ 5.1 7.1 รวมถึงเสียง Surround 360 องศาแบบ Dolby Atmos เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันรองรับแล้วยังคนที่อัปเดตเป็น iOS 14 Beta เนี่ยตกลงใช้เสียงอันนี้ได้หรือยังรวมถึงตอนท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องเสียงแบบ 360 องศาตอนนี้เนี่ยมันมีมาตรฐานไหนบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันครับ สำหรับ AirPods Pro กับเสียงแบบ Surround นะครับก็คือ Apple เนี่ยได้พูดถึงในงาน WWDC 2020 นะครับรวมถึงในหน้าเว็บ Apple เนี่ยว่า ตัว AirPods Pro เนี่ยมันจะสามารถจำลองเสียงแบบ Surround รอบทิศทางได้ทั้ง 5.1 7.1 รวมถึงเสียงแบบ 360 องศา Immersive Sound ที่เป็นตัวเสียงแบบ Dolby Atmos เนี่ยตรงนี้เนี่ยคนทั้งโลกก็ฮือฮาครับว่าเฮ้ยมันจะรองรับได้ไง เพราะว่าตามปกติอย่างที่เรารู้กันเนี่ยว่าเสียงจากหูฟังเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เป็นแบบสเตอริโอซ้ายขวาเท่านั้นเองทีเนี้ยพอ Apple ออกมาอย่างนี้เนี่ยโหทุกคนก็คือฮาแล้วก็หลายคนที่อยากลองเนี่ยก็อัปเดตขึ้นมาเป็นตัว iOS 14 Beta ใช่ไหมครับซึ่งพออัปเดตขึ้นมาแล้วเนี่ยคำถามแรกเลยเนี่ยคือพออัปเดตขึ้นมาเป็นตัว iOS 14 Beta ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยมันรองรับเรื่องเสียง Surround หรือยังก็ต้องตอบว่า จากที่ผมฟังแล้วก็หาข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้รองรับนะครับต่อให้คุณอัพบน iPhone ขึ้นมาเป็น iOS 14 Beta อัพบน iPad OS เนี่ยเป็นตัว iPad OS 14 Beta เนี่ย ตัวหูฟังก็ยังไม่ได้แบบให้เสียงแบบ Surround นะครับตรงนี้ เท่าที่อ่านเนี่ยเข้าใจว่าจำเป็นที่ต้องรอ Firmware Update ให้กับตัวหูฟัง AirPods Pro ก่อน จึงจะสามารถให้เสียงแบบ Surround รอบทิศทางได้ครับ อันนี้เนี่ยคำถามคือแล้วตัว Firmware เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ จากที่ผมดูแล้วเนี่ยผมว่า Apple น่าจะปล่อยเนี่ย ตัว Firmware ให้กับตัว AirPods Pro เนี่ยตอนที่มีอัปเดตตัว iOS 14 อย่างเป็นทางการในช่วงประมาณเดือนกันยายนหรือแบบเข้าเดือนตุลาคมประมาณนั้น น่าจะปล่อยเฟิร์มแวร์ในช่วงนั้นมากกว่านะครับ ตอนนี้ก็คือแบบ ยังให้เสียงเป็นแบบสเตอริโอปกติอยู่นะครับตรงนี้สำหรับอุปกรณ์ที่รองรับเรื่องการใช้งานเสียง Surround ของ AirPods Pro นะครับถ้าเข้าไปดูในหน้าเว็บ Apple เนี่ยในกลุ่มของ iPhone เนี่ย Apple จะระบุไว้ว่าตั้งแต่ iPhone 7 ขึ้นมาเลยครับมาจนถึงในกลุ่มของรุ่นใหม่ล่าสุดในปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือในกลุ่มของ iPhone 11 ทั้งหมด รวมถึงตัว iPhone SE 2020 ด้วยที่รองรับเรื่องเสียง Surround เมื่อใช้ตัวหูฟัง AirPods Pro ตรงเนี้ยผมว่า Apple บอกในภาพรวมว่ามันรับเรื่องเสียง Surround แต่ไม่ใช่ว่าทุกเครื่องเนี่ยจะรองรับเรื่องเสียงถึงระดับ Dolby Atmos นะครับ เพราะว่าถ้าไปดูในส่วนของสเปคเครื่องเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยเครื่องที่สามารถถอดรหัสเสียง Dolby Atmos ได้เนี่ยก็คือในกลุ่มของ iPhone 11 แล้วก็ในกลุ่มของตัว iPad Pro ที่สามารถถอดรหัสเสียงตัว Dolby Atmos ได้ครับ นั่นหมายความว่าเรื่องเสียง Surround เนี่ยมันก็จะถูกแบ่งเป็น 2 ขยักว่าทั้งหมดเนี่ยสามารถ Surround พวกเสียง 5.1 7.1 ได้ แต่ถ้าจะเป็นในส่วนของเสียง Dolby Atmos เนี่ยจำเป็นที่ต้องเป็นตัวเครื่องรุ่นใหม่ๆ อย่างเดียวที่มันสามารถถอดรหัสเสียง Dolby Atmos ที่เป็นหนังอยู่ใน iTunes Store ที่เป็นหนังอยู่ใน Apple TV Plus เนี่ยได้ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ข้อมูลไว้ด้วยครับแล้วก็ถัดมาที่อยากพูดถึงในเรื่องอุปกรณ์เนี่ยเมื่อกี้พูดถึงแล้วในฝั่ง Apple ทีเนี้ยในฝั่งของ Android เนี่ยผมตอนหาข้อมูลก็เห็นแล้วล่ะว่ามีคนเข้าใจผิดเหมือนกันว่า ทางฝั่ง Android Phone เนี่ยเขาก็มีในส่วนของโทรศัพท์ที่รองรับเรื่องเสียง Dolby Atmos เหมือนกันถ้าเข้าไปดูในเว็บของ Dolby นะครับ dolby.com เนี่ยเขาก็จะมี list ไว้ว่าอ๋อตอนนี้มีโทรศัพท์ Android รุ่นไหนบ้างที่รองรับ อันเนี้ยก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีคนเข้าใจผิดว่าถ้าตัวเครื่องรองรับนั่นหมายความว่าตัวหูฟังเนี่ยตอนที่เราต่อหูฟังบลูทูธเนี่ยมันต้องรองรับเรื่องเสียง Dolby Atmos ด้วยสิอันเนี้ยเปล่านะครับ ก็คือตัวเครื่องที่รองรับก็คือแค่ตัวเครื่องนะครับ ตอนที่เราต่อหูฟังเนี่ยมันไม่เกี่ยวครับ ตอนที่เราต่อหูฟังเนี่ยเสียงมันจะถูก mix ออกมาเป็นสเตอริโอปกติของหูฟังนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิดกันพอสมควร ตรงนี้ก็เลยนำข้อมูลมาแชร์กันนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ย สำหรับถ้าโอเคเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าตัวเครื่องอันไหนรองรับ แล้วก็หูฟัง AirPods Pro มันจะทำอะไรได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงว่าอ่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะมีแอปไหนรองรับบ้างในการที่จะดูหนังที่เป็นแบบเสียงแบบ Surround 5.1 7.1 แล้วมันใช้ดึงประสิทธิภาพของตัวของ AirPods Pro ไปได้ด้วยเนี่ยหลักๆเลยนะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยที่รู้อย่างแน่นอนเลยเนี่ยก็คือในกลุ่มของแอปของ Apple เองก็คือในส่วนของตัว Apple TV Plus หรือหนังที่ซื้อจากใน iTunes Store ที่มันรองรับเรื่องเสียง Dolby Atmos ในแอปของ Apple TV Plus เนี่ยก็คือถ้าเป็นตัว Original Content เนี่ยของ Apple TV เองเนี่ยสังเกตได้ครับว่า ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ย 95%เนี่ยคือมันรองรับทั้งเรื่องสีแบบ Dolby Vision แล้วก็เรื่องเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วยตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์ที่รองรับเรื่องการถอดรหัสเสียงของ Dolby Atmos ในตอนนี้เนี่ย ก็คือในกลุ่มของ iPhone 11 นะครับ ถ้าใครมีเนี่ยลองเข้าไปดูหนังใน Apple TV Plus ก็ได้ครับว่าจังหวะที่มันปล่อยสัญญาณเสียงเป็นแบบ Dolby Atmos เนี่ยเสียงมันจะแตกต่างไปจากเดิมยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยจากที่ผมลองเนี่ยผมลอง เรื่องเสียง Dolby Atmos เนี่ยตั้งแต่ตอนที่ผมได้ตัว iPhone 11 Pro มาตั้งแต่แรกสุดเลยเนี่ยแล้วก็เห็นแล้วล่ะตั้งแต่ตอนนู้น Apple ก็โฆษณาว่าตัวเครื่องมันถอดรหัสเสียง Dolby Atmos ได้ก็ลองตรงนั้นนะครับ คือจังหวะตอนที่เรากดดูหนังไปเนี่ยแล้วหนังเรื่องไหนมันรองรับเรื่องเสียง Dolby Atmos อ่ะมันจะมีจังหวะอยู่แวบนึงครับที่แบบมันจะต้อง detect ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยตัวเครื่องอันนี้รองรับเนี่ยแล้วมันจะปล่อยสัญญาณเสียงแบบเต็มเต็มกว่าปกติขึ้นมาอีกเล็กน้อย อันนี้เราจะสังเกตได้ว่า Sound Stage เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย มันจะเหมือนดูกว้างขึ้นตรงนั้น เพียงแต่ว่า มันก็คือกว้างขึ้นในระดับของลำโพงโทรศัพท์มือถือนะ มันไม่ใช่แบบหูกว้างแล้วโอบแบบไปรอบๆตัวเราได้ มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงแบบที่ลอยเหนือหัวเนี่ยแบบลักษณะ 360 องศา ในตัวของ iPhone อ่ะแน่นอนมันทำไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่สามารถแบบยิงเสียงขึ้นมาให้ลอยเหนือหัวได้นะครับ เพียงแต่ว่าโอเคว่ามันดึงเสียง detect เสียงเรื่อง Dolby Atmos เนี่ยเข้ามาให้เรารู้สึกว่ามีความแตกต่างจากปกติในตรงนั้นนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญคือถ้าไม่ใช่บริการของ Apple เองเนี่ยแล้วมันจะมีแอปไหนที่จะรองรับเรื่องเสียง Dolby Atmos ตอนที่เราใช้หูฟัง AirPods Pro ในอนาคตหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คงต้องรอดูครับ อย่างน้อยเนี่ย ที่ mass สุดแล้วเรารู้จักสุดเนี่ยแล้วมันน่าจะมีความหวังสุดแล้วกัน ก็คือตัว Netflix Netflix ในปัจจุบันเนี่ยโอเคว่าถ้าเป็นบนตัวของอุปกรณ์อย่าง Apple TV 4K เนี่ยเขา detect ทั้ง Dolby Vision Dolby Atmos อยู่แล้วตรงนั้น แต่กลับกันเนี่ย ในแอปบน iPhone แล้วก็รวมถึง iPad เนี่ยต่อให้เป็นรุ่นที่รองรับเรื่องการถอดรหัสเสียงแบบ Dolby Atmos เนี่ยแต่ Netflix ไม่ได้ปล่อยสัญญาณเสียง Dolby Atmos มาให้กับ iPhone iPad นะครับตรงนั้นเสียงที่ออกมาใน iPhone iPad เนี่ยก็คือเต็มที่ก็คือแบบเขาก็ปล่อยเป็น 5.1 แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็อยู่ที่ตัวโทรศัพท์แล้วล่ะว่ามัน mix เสียงออกมาเป็นยังไงตรงนั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่โอเคพอเราใส่หูฟังหรือแบบดูทั่วไปเนี่ยมันก็ถูก mix ออกมาเป็นสเตอริโอตรงเนี้ยคงต้องรอลุ้นกันว่าถ้าตัวของ iOS 14 ออกมาแล้วมีปล่อยอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับตัว AirPods Pro แล้วเนี่ยมันรองรับเรื่องเสียง Surround ขนาดนั้นแล้วเนี่ย Netflix จะปล่อยสัญญาณเสียง Dolby Atmos เข้ามาให้กับ iPhone หรือเปล่านะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ ทีนี้ที่เราพูดถึงไปเนี่ยโอเคในฝั่งสตรีมมิ่งเราพอจะเห็นภาพแล้วว่ามันน่าจะมีบริการไหนเนี่ยที่น่าจะมีโอกาส support เรื่องเสียง Dolby Atmos เนี่ยกับตัวหูฟัง AirPods Pro บ้างนะครับตรงนี้ ถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าไม่นับเรื่องแบบสตรีมมิ่งหนังเนี่ยมันมี service ไหนมันมีบริการไหนอีกบ้างไหม YouTube Support หรือเปล่านะครับสำหรับ YouTube เนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจว่า YouTube เองเนี่ยยังไม่ได้ support การปล่อยสัญญาณเสียงแบบ Surround นะครับต่อให้ผมทำตัววิดีโอขึ้นไปเนี่ยเรา mix เสียงมาเป็นแบบ 5.1 เนี่ยแต่ตอนที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้เนี่ย YouTube จะ mix เสียงออกมาเป็นแบบสเตอริโอนะครับ YouTube ไม่ได้ปล่อยสัญญาณเสียง 5.1 ให้ทุกคนได้ยินนะครับ ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามว่า อ้าว แล้วแบบนี้เนี่ย เวลาที่เราเห็นตัววิดีโอใน YouTube ที่แบบเป็นเขาบอกว่าเนี่ยไว้ทดสอบเรื่องเสียงลำโพง 5.1 7.1 test ตัวลำโพง Dolby Atmos เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันโกหกเราหรือเปล่า ผมว่าอันนี้เป็นครึ่งหนึ่งแล้วกัน ก็คือ ผมคิดในทางดีก็คือเขาอัปโหลด ขึ้นไปเป็นตัวเสียงเนี่ยเขา mix เสียงให้เป็นแบบ 5.1 นี่แหละ แต่สุดท้ายอ่ะก็คือใน YouTube อ่ะมันก็ปล่อยสัญญาณเสียงมาแบบสเตอริโอนั่นหมายความว่าถ้าเราจะ test ลำโพงกับในแบบวิดีโอใน YouTube เราจะ test แบบลำโพงแบบที่เรามีเป็นแบบ soundbar หรือแบบ home theater ที่เป็นแบบ 5.1 อะไรก็ตามเนี่ย ตรงนั้นอ่ะมันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าตัวไฟล์ที่เรา detect ขึ้นมาจาก YouTube เนี่ยมันให้เสียงแบบสเตอริโอครับ ตรงนี้ก็ให้ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ เรื่องรูปแบบเสียง 360 องศา Dolby Atmos กับเรื่องเพลงเนี่ยถือว่ายังเป็นเรื่องใหม่อยู่มากๆนะครับมาตรฐานของตัวเสียงเพลงแบบ 360 องศาตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่มาตรฐานของ Dolby Atmos อย่างเดียวนะครับ ยังมีมาตรฐานที่ชื่อว่า